แต่ขอกลับมาเล่าเมืองชเวโก๊ะโก่ที่พม่าหรือเมืองสแกมเมอร์ทุนจีนเทาก่อนนะครับ ที่เราให้ความสำคัญกับที่นี่เป็นพิเศษ เพราะที่เนี่ยเป็นแหล่งธุรกิจจีนเทาที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เราคาดกันว่าเมืองนี้มีมูลค่าการลงทุนสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท ลงทุนไป ห้าแสน ล้านนะครับ โรยทรายวงศ์สุบรรณ คนทำงานเรื่องผู้ลี้ภัยข้ามชาติ เขียนบทความลงไทยรัฐพลัส ปี สองพันยี่สิบสาม ว่าเมืองนี้เดิมทีเป็นเมืองท่าค้าวัวค้าควายเล็กๆ ตั้งอยู่ฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของพม่า ตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากของไทย ปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นเมืองที่ร่ำรวยจากธุรกิจสีเทา ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจบ่อนกาสิโน ยาเสพติด แก๊งคอลเซ็นเตอร์ การหลอกลวงทางไซเบอร์ จนไปถึงการค้ามนุษย์ เดิมภาพฝันเมืองของรัฐบาลพม่าในเขตเศรษฐกิจพิเศษชเวโก๊ะโก่นั้น ไม่ใช่เมืองอาชญากรรมแบบนี้เลยครับ ในปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด เนี่ย เมืองเนี้ยถูกรัฐบาลพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ เอ็น แอล ดี ของพม่าในยุคนั้น ประกาศให้ตั้งเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ชื่อว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษหยาไถ่ชเวโก๊ะโก่ โดยเป็นการลงทุนของบริษัทหยาไถ่ International Holding Group ซึ่งมีสำนักงานอยู่ที่ฮ่องกง โดยได้รับอนุญาตให้ใช้ที่ดินเกือบ สามหมื่น เอเคอร์ และเช่าที่ดินแห่งนี้เป็นเวลา เก้าสิบเก้า ปี ในปี สองพันสิบเก้า รัฐบาล เอ็น แอล ดี เริ่มเวนคืนที่ดินชาวบ้านในพื้นที่ แล้วก็เปิดทางให้คนจีนนักธุรกิจจีนเนี่ยเข้ามาพัฒนาพื้นที่เพื่อรองรับการทำธุรกิจต่างๆ มีการนำแรงงานจีนเข้ามากว่าหมื่นคนนะครับ และในจำนวนนี้พันคนเนี่ยถูกฝึกให้เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอีกด้วย ในเมืองนี้คนจีนที่ย้ายเข้ามาสามารถเปิดร้านค้า ร้านอาหาร เกสต์เฮาส์ และขึ้นป้ายโฆษณาเป็นภาษาจีน จากนั้นก็ให้นักท่องเที่ยวชาวจีนเช่า ซึ่งตามกฎหมายของพม่าเนี่ยไม่สามารถทำได้ แต่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษนี้สามารถทำได้ เรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้กับชาวพม่าในแถวนั้น จนเกิดการประท้วงให้รัฐบาลพม่ายุติสัญญาเขตเศรษฐกิจพิเศษของทุนจีนนี้ครับ แล้วก็ยังมีเรื่องการพัฒนาพื้นที่ที่ไม่ตรงกับที่เคยให้สัญญาไว้กับรัฐบาล เอ็น แอล ดี ด้วย คือเดิมทีเนี่ยบริษัทหยาไถ่ประกาศพัฒนาพื้นที่นี้ให้เป็นศูนย์กลางเทคโนโลยี Entertainment Complex คาสิโน มีสิ่งอำนวยความสะดวกหรูหรา อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว แต่ชาวบ้านที่นั่นก็บอกว่าอุตสาหกรรมหลักจริงๆแล้วเนี่ยคือการพนันออนไลน์ เพราะมีจำนวนคาสิโนมากถึง สิบเจ็ด แห่ง จนได้รับฉายาว่าสีหนุวิลใหม่